แม่ห้างแม่ห้างแม่ห้าง เฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด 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 เฮ็ดเฮ็ด ใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจะจังเจียมตาหล่อนนั้นนาอายุอะไรแล้วเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็ดีแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันอย่างจันนะจับกินใจมองใจแล้วก็ดูว่าฝันขืนไปกูไล่แหลกลานแต่ไปในฝันแล้วบัวพันลายดินแม่ห้างมหาเสน่ห์เอกกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างเจ้าเจ้าเจ้าก็สาวสาวนักเรียนมอ โอ้หนอไอต่อเจ้าจังสาวแม่ห้างคนงามกำแพงเอ่ยเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาแต่เตือนแล้วนางนั้นเอ่ยเคยแฟน